สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นก็เดินทางมาถึงประเทศไทยกันเมื่อคืนนะครับเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่น้องลิซ่านั้นเออมาถูกเวลาเพราะว่าไม่มีคนเลย คนน้อยมากๆ แต่ว่าก็ที่น่าสงสัยกว่านั้นก็คือ เดินมาคนเดียวนะพี่เดียน่าพี่ก้อยน้องพาริสาคนอื่นๆเนี่ยหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้นะจ๊ะแต่น้องลิซ่าของเราเนี่ยถือกระเป๋าด้วยความแข็งแรงมากๆมีกระเป๋ากี่ใบนับกันก่อน หนึ่ง สอง สาม นะจ๊ะต้องบอกแต่ละใบก็ไม่ได้เล็กๆนะมีกระเป๋าเซลีนกระเป๋าผ้ากระเป๋าเมอร์ซี่ที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งต้องบอกว่ารอบนี้นะน่าจะแบบจัดนงจัดหนักในการไปซื้อของที่เวียดนามกลับมาเยอะมากๆซึ่งแอดเดาน่าจะเป็นของกินเสื้อผงเสื้อผ้านั่นแหละแต่แบกคนเดียวขนาดนี้เนี่ยพี่เมเน่ไปไหนพี่อลงอลิสพี่วอนเจนี่แอบคิดถึงแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะเออแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างน้องลิซ่าเนี่ยน่าจะรีบเดินไปที่ไหนพี่ก็อาจจะไปรอที่รถกันแล้วก็ได้เนาะหรือน้องลิซ่าของเรานั้นแวะซื้อของที่สนามบินอีกหนึ่งกลุ่มนั่นเองนะจ๊ะเลยไปช้านิดนึงอะไรประมาณนี้ซึ่งสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับแอดมีข้อความที่บอกว่าคนเขาพิมพ์ไว้น่าคิดมากๆมาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะจ๊ะเขาบอกว่าน้องลิซ่าเดินทางถึงไทยปลอดภัยเรียบร้อยสำหรับ one day trip ไปช็อปเสื้อผ้าที่เวียดนามว่าไปแล้วหลังหมดสัญญากับ วาย จี และด้วยวัย ยี่สิบหก ปีลิซ่าเธอก็แสดงให้เห็นว่าเธอได้เริ่มใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนคนทั่วไปที่มีอิสระไม่ต้องตกอยู่ในสัญญาค่ายที่เกาหลีที่แทบไม่มีเวลาส่วนตัวทำอะไรนอกจากทำงานทำเงินให้ค่ายให้มากที่สุดและลิซ่าก็เริ่มต้นใช้ชีวิตให้คุ้มค่ามากขึ้นที่ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งที่ได้เที่ยวกับเพื่อนคนไทยซึ่งน้องไม่ค่อยมีโอกาสแบบนี้มาก่อนหน้าตั้งแต่ไปทำงานที่เกาหลีตั้งแต่อายุ สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก ปีนั่นเองจ้าซึ่งถือว่าเป็นเวลาเกือบร่วมๆสิบปีกันเลยทีเดียวนะถึงระหว่างทางน้องลิซ่าจะมีเจอเพื่อนบ้างแต่ก็น้อยมากจริงๆที่จะได้ใช้ชีวิตที่แบบอิสระเสรีคิดจะไปไหนมาไหนแบบนี้นั่นเองจ้าเพราะว่าต้องไปเตรียมตัวทำงานตลอดเวลางานรัดตัวนะเพื่อนๆนะตอนนี้ก็ได้พักผ่อนยาวๆกันบ้างนะจ๊ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีงานไปแล้วเนาะซึ่งจริงๆก็มีคอมเมนต์เพื่อนๆเข้ามาหลายๆคนมากเลยที่บอกว่าเออเนี่ยน้องลิซ่านะได้ใช้ชีวิตเป็นคนปกติแล้วก็ชื่นใจแอดก็รู้สึกเออเนี่ยเราได้เห็นน้องลิซ่าโบยบินแบบไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้เนี่ยมันก็รู้สึกดีใจแทนน้องด้วยได้ไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้บ่อยขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่น้องเคยพูดว่าหนูต้องวิดีโอคอลหาคุณแม่จะมาอ้อนคุณแม่ก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยตอนนี้ได้มาเห็นตัวกันจริงๆมากอดกันจริงๆแล้วบ่อยขึ้นมาเจอเพื่อนสมัยเด็กมาเจอเพื่อนที่เป็นคนไทยด้วยกันอะไรแบบนี้มันก็มีความอุ่นใจนั่นเองนะครับอ่ะส่วนข่าวต่อมานะจ๊ะอันนี้ก็ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าล่าสุดเจ้าของเพลงคุณ Tyla นะจ๊ะเขามาหวีดกลาง Twitter เองเลยจ้าเพราะว่าจริงๆก็มีแฟนๆเนี่ยทวิตไปหาเขาว่าเนี่ยน้องลิซ่าเนี่ยเขาเต้นเพลงคุณในผับเอชลอนในย่านทองหล่อนะคุณ Tyla เขาก็ออกมาประกาศตัวเองเลยจ้า I stand Blinks นั่นเองนะจ๊ะโอ้โหไม่หวีดได้ยังไงก่อนนะจ๊ะน้องลิซ่านี่แบบไปที่ไหนถ้าเกิดไปเต้นเพลงใครเนี่ยอย่างน้อง Destiny Roger ใน Lily Film นี่ก็ทำให้เปลี่ยนชีวิตไปเลยนะแต่อันนี้น้องลิซ่าเต้นในผับเฉยๆนะจ๊ะก็มาหวีดกันไปนะซึ่งถ้าน้องลิซ่าหยิบเพลงของคุณ Tyla ไปเต้นใน Lily Film แล้วก็โอ้โหน่าจะเป็นอะไรที่ร้อนฉ่าอยู่พอสมควรเพราะแอดไปฟังเพลงเต็มๆมาแล้วนะจ๊ะบอกเลยว่ามีความเซ็กซี่มากๆเอออาจจะเป็น Lily Film อีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองถ้าน้องลิซ่าคิดจะทำนะเอออะแล้วก็อีกอันนึงนะจ๊ะปิดท้ายไปด้วยข่าวน่ารักจาก iHeartRadio นะครับเขามาอัพภาพน้องลิซ่าของเราที่ Crazy Horse Paris เหมือนกันจ้า แล้วก็อัพข้อความนะครับยกย่องให้น้องลิซ่าของเราเป็นภาพที่น่ารักที่สุดในโลกณปัจจุบันไปแล้ว ก็คือให้ไป engage ไปกดไลค์กันใน ไอ จี ของ iHeartRadio กันสักเล็กน้อยนะจ๊ะ เพราะ iHeartRadio ก็เป็นสถานีวิทยุชื่อดังของฝั่งอเมริกานะเพื่อนๆนะ เพื่อให้สถานีวิทยุเนี่ยรักน้องลิซ่าของเรามากขึ้นเพื่อเขาจะเปิดเพลง Money ลาลิซ่าบ่อยๆด้วยนั่นเองนะจ๊ะ เอออะไรก็ว่าไปนะเพื่อนๆนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้จะมาสั้นๆกันประมาณนี้กันก่อนนะครับ ยังไงหวังว่าเช้านี้จะมีความชื่นอกชื่นใจกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
น้องลิซ่าลิซ่าคะ